เมื่อกลางปีที่แล้ว ก็ลูกชายคนเล็กเนี่ยค่ะน้องโดมอายุสิบสามปีแกป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
น้องๆเขาเป็นมากี่ปีแล้วครับผมทราบว่าเป็นเมื่อไหร่ครับ
และ ปีปีที่แล้วค่ะเป็นปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วนี่เอง ครับ
แล้วตอนนี้พวกมะเร็งอื่นๆอ่ะมันก็จะมีขั้นความรุนแรงอ่ะนะคะเป็นขั้นหนึ่งสองสามสี่ ผู้ป่วยพร้อมจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่ามันจะแบ่งเป็นเป็นชนิดนะคะเป็นแบบเฉียบพลันแล้วก็แบบเรื้อรัง
ครับ แล้วของน้องนี่ตอนนี้อยู่ช่วง
เป็นแบบเรื้อรังค่ะ
เรื้อรังนะครับ
แบบเฉียบพลันนี้ความรุนแรงจะมากถ้าเกิดว่าผู้ป่วยเป็นแล้วไม่รักษาเนี่ยจะเสียชีวิตตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์จนถึงหนึ่งเดือน
เพราะเพราะตอนที่ได้ทาน BetaG นี่เดี๋ยวตัดเข้ามาตรงตอนทาน
เพราะว่า ค่ะ
BetaG นี่เมื่อไหร่ครับผมทานเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ทานตอนที่ รู้ว่าเป็นแล้วก็รักษาเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลรามาค่ะ
อ๋อไปคีโมมาแล้ว
ค่ะไปคีโมเพราะว่าของน้องเป็นแบบเรื้อรังเนี่ยไม่ไม่สามารถ ปลูกถ่ายไขกระดูกได้เพราะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะให้หายขาดได้โดยการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะสำหรับแบบเฉียบพลันแต่แบบเรื้อรังที่ลูกชายอำไพเป็นเนี่ยก็คือให้เคมีบำบัด
อันตรายมากครับ
หลังจากทานเบต้าไปได้หกวันนะคะ
หกวัน
หกวันแล้วก็พาไปตรวจ ดับเบิลยู บี ซี ขึ้นมา สองพันหก
โอ
สองพันหก นี่ก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเพราะว่าเขาทานได้แค่หกวันเอง
้ หกวันวันละกี่แคปซูลฮะ
วันช่วงนั้นให้ทานเช้าเย็นค่ะ
เช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลนะฮะครับ
วันวันละหนึ่งแคปซูลเช้าเย็นก็คือ ลองดูว่าวันมันได้ผลจริงไหมเพราะว่าอำไพนี่เป็นคนเชื่อคนคนยากบอกตามตรงนะถาไม่ได้อ่านหนังสือของนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินนี่ก็จะไม่กล้าอันนี้คือตรวจเลือดเลือดค่าเลือดเพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่เห็นภายนอกก็คือน้องเขาสดชื่นขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
ครั้บครับ ครับ
จากแต่ก่อนนะนอนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ค่อยเล่นเกมไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนในบ้าน
พอหายป่วยแล้วดีขึ้นเนี่ยมันรู้สึกยังไงบ้างลูกดีดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ ดีขึ้นจากแต่ก่อนเยอะครับ จากแพ้ยาเคมีก็น้อยลงครับ ไม่แพ้ไม่ค่อยแพ้ครับ
สุดท้ายจริงๆก็ต้องขอขอบคุณบริษัทราชาอินเตอร์ที่ได้ผลิตสิ่งดีๆให้กับพวกเรา
ครับผมในนามของบริษัทอาจารย์เตอในนามท่านประธานก็ขอมอบเป็นตัวแทนนะครับมอบให้น้องโดมและคุณแม่อำไพครับอ่าตบมือหน่อยครับมองกล้องหน่อยลูก